สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึง 6 สิ่งที่ต้องทิ้งนะคะ ต้อนรับปีใหม่กัน ยังไงนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Kritchapron ไว้ด้วยนะคะ ถ้าดีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ 6 สิ่งที่ต้องทิ้งนะคะ รับปีใหม่ เพิ่มพลังงานบวกให้กับบ้านเรานะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในเทศกาลปีใหม่หรือช่วงเทศกาลตรุษจีน เชื่อกันว่าควรหลีกเลี่ยงการเก็บรักษาของเก่าที่ชำรุด หรือไม่ใช้แล้วภายในบ้าน อาจจะเป็นเหตุให้เกิดพลังงานด้านลบ และนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่ดี การนำสิ่งของเหล่านั้นออกไป จึงเชื่อว่าจะช่วยเสริมสร้างพลังงานบวก และเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีอะไรบ้างนะคะ ก็ลองมาฟังกันดูนะคะ 1. จานชามที่มีรอยบิ่น หลายคนคงอาจยังคงใช้จานชามที่มีรอยบิ่นอยู่ แต่รู้หรือไม่ว่านอกจากจะดูไม่สวยงามแล้ว ยังอาจก่อให้เกิดอันตรายได้อีกด้วย เพราะรอยบิ่นเล็กๆนั้นอาจทำให้บาดมือได้ในขณะล้างจาน ซึ่งอาจเป็นแผลเล็กๆน้อยๆ หรืออาจเป็นแผลลึกก็ได้ นอกจากนี้ความเชื่อโบราณก็ว่า จานชามที่แตกหักบิ่นสลาย จะนำพาความไม่เป็นมงคลมาสู่บ้าน ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยและความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว การทิ้งจานชามที่ชำรุดและเปลี่ยนใหม่เป็นสิ่งที่ควรทำ 2. ตะเกียบไม้ไผ่ที่ใช้มาทั้งปี หลายคนอาจคุ้นเคยกับการใช้ตะเกียบไม้ไผ่ แต่รู้ไหมว่าเจ้าตะเกียบคู่ใจนี้ซ่อนอันตรายเอาไว้มากมาย โดยเฉพาะถ้าเราใช้มันนานเกิน 3-6 เดือน เพราะตะเกียบไม้ไผ่มีคุณสมบัติที่ดูดซับความชื้น และง่ายต่อการเกิดเชื้อรา แม้ภายนอกจะดูสะอาด แต่ภายในอาจเป็นแหล่งสะสมของเชื้อรา ที่อาจนำไปสู่อันตรายต่อร่างกายได้ เพราะฉะนั้นอย่าเสียดายทิ้งไปซะ 3. หมอนที่ไม่ได้ซักมานานหลายปี แม้เราจะซักผ้าปูที่นอนและปลอกหมอนเป็นประจำ แต่หมอนกลับถูกละเลยมานาน ดังนั้นการทำความสะอาดและเปลี่ยนหมอนเป็นประจำจึงมีความสำคัญมาก หากหมอนของคุณไม่สามารถทำความสะอาดได้ คุณควรเปลี่ยนใหม่อย่างน้อยปีละครั้ง 4. อาหารที่เก็บไว้ในตู้เย็นนานเกินไป หลายคนมักเข้าใจผิดว่าหากอาหารยังไม่หมดอายุก็สามารถนำมากินได้เสมอ แต่ความจริงแล้วอายุการเก็บรักษาอาหารโดยเฉพาะเนื้อสัตว์นั้น มีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หนึ่งในนั้นคือระยะเวลาที่เก็บในช่องแช่แข็ง เมื่อเนื้อสัตว์ถูกแช่แข็งนานเกินไป แม้ภายนอกจะดูเหมือนยังคงสภาพดี แต่ภายในอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงและมีการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งอาจมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้ เมื่อนำเนื้อสัตว์เหล่านี้ออกมาละลายน้ำแข็ง แบคทีเรียจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้เนื้อเสีย ดังนั้นหากพบว่าอาหารมีกลิ่นผิดปกติ สีเปลี่ยน หรือมีสิ่งแปลกปลอมปนเปื้อนควรทิ้งทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนช่วงเทศกาลสำคัญ เช่น เทศกาลปีใหม่ เทศกาลตรุษจีน ควรตรวจสอบและทำความสะอาดตู้เย็นให้สะอาด เพื่อป้องกันการบริโภคอาหารที่เสื่อมสภาพ ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ 5. พรม พรมเช็ดเท้า ผ้าปูโต๊ะ ผ้าปูโต๊ะ พรม พรมเช็ดเท้า และผ้าคลุมต่างๆนั้น ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับบ้าน แต่ก็มาพร้อมกับปัญหาในการทำความสะอาด คราบสกปรกต่างๆ มักซึมลึกเข้าไปในเนื้อผ้า ทำให้ยากต่อการทำความสะอาด และเมื่อเวลาผ่านไปทำให้ของเหล่านี้ดูเก่าและหมองคล้ำได้ หากเป็นผ้าราคาแพงและต้องการดูแลเป็นพิเศษ การนำไปซักแห้งอาจเป็นทางออกที่ดี แต่สำหรับสิ่งที่สกปรกมากเกินไป การซื้อใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ 6. ของที่ไม่ใช้ ของใช้เล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว จะทิ้งก็เสียดาย เก็บไว้ก็รก เปิดปีใหม่นี้ลองตัดสินใจทิ้งสิ่งของเหล่านี้ดู ก็จะช่วยให้พื้นที่ภายในบ้านดูโปร่งโล่งสบายยิ่งขึ้น ก็คลิปนี้นะคะก็เป็น 6 สิ่งนะคะที่คุณลองทำดูนะคะ แล้วก็จะเพิ่มพลังงานบวกให้กับบ้านคุณนะคะ ในช่วงปีใหม่ ถ้าคลิปนี้ดีนะคะ มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Kritchapron ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามารับฟังด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ